เมื่อแชมป์คาราเต้สายดำผู้นี้ครับต้องการจะมาบทสามกอในช่วงวัยโรยราโดยอนุญาตให้สามกอนี้ใช้ศอกได้ครับ แม่งานนี้ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้ครับกางเกงสีขาวนักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับเขาคือยูยะยามาโมโตะครับแชมป์คาราเต้สายดำของชินคาราเต้แชมป์คิกบ็อกซิ่งของ All Japan Kickboxing ครับมาเจอกับทางด้านของสามกอเกียรติมนเทพนะครับใน ในช่วงบั้นปลายของ อาชีพแล้วนะครับช่วงปลายปลายแล้วครับช่วงวัยโรยรานะครับทั้งคู่เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนครับปี สองพันแปด หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับที่รายการ เอ เจ เค เอฟ โนระอินุ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับแข่งซ้ายครับแข่งซ้ายไม่ต้องเปิดไฟเรียกครับสามกอครับ สามกอเกียรติมนเทพครับหรือสามกอชรัชตสุภักครับชื่อจริงก็ท่านสมศักดิ์นวลสายครับปัจจุบันอายุประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ แล้วนะครับท่านเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ไฟนี้นี่ท่านน่าจะอายุประมาณ สามสี่ สามห้า นะครับซึ่งมวยไทยตอนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงโรยราของมวยไทยแล้วนะครับถีบขวาครับ ทางด้านของยูยะครับ สามกอเคยได้ฉายาว่า The Bad หรือไอ้ค้างคาวด้วยนี่ครับ ท่านเป็นเจ้าของแชมป์ลุมพินีสามสมัยในสามรุ่นน้ำหนักครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของรายการนี้ครับ โตโยต้ามาราธอนมวยรอบนะครับและเป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ครับสภามวยไทยโลกครับแม่มียักย้ายสายสะโพกครับมียักย้ายสายเอวล้อเลียนครับแม่ยูยะผู้นี้ครับเอาแล้วครับได้เรื่องครับได้ร้อยครับแม่ทำเอิร์ดครับทำเอิร์ดครับผมจังหวะนี้ครับทำเอิร์ดแปลว่าทำเก่งทำกลางนะครับแข้งขวาครับท่านของยูยะครับ เอาละครับมาดูดีกว่าว่าว่าจะเป็นพันพลือครับคุณผู้ชมครับจะเป็นพันพลือคือเป็นอย่างไรครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแปลให้ฟังครับช่องโค้ชเชทีวีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกับผมจังหวะนี้ครับ แม่แรงมากครับแรงมากครับเจ้าของช่องนี้แรงมากเกินครับแม่แรงมากก็พูดเยอะเกินนะครับ ทีขวาครับแม่แต่เสียหลักเสียเองครับเกือบยักหงายผายหลังครับทางนั้นของยูยะยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังครับผมจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับยูยะแข้งขวายูยะครับ ดูครับว่าจะเป็นพันปรือครับยูยะเดินเข้าหาครับ กติกานี้คือโอแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายผ่านตลอดครับ คือทางด้านของ คู่ต่อสู้ญี่ปุ่นครับเขาอนุญาตให้ทางด้านสามกอใช้ศอกได้นะครับแข้งซ้ายครับยูยะผมจังหวะนี้ครับ รู้นะระหว่างที่นี่ครับดีกรีคาราเต้สายดำชินคาราเต้นะครับแข้งซ้ายครับมาเจอกับสามกอครับ แต่ว่าสามกอนี่เป็นช่วงที่ท่านอายุเยอะแล้วด้วยนะครับ แข้งซ้ายสาดไปครับสามกอครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่ของช่องพามวยไทยเนยชาสัพภาษาใต้แหลงทองแดงและก็แปลให้ฟังครับ สัพภาษาใต้แหลงทองแดงแปลให้ฟังครับเพื่อผู้ชมทุกภาคทุกส่วนจะได้ฟังกันเข้าใจครับจะได้ร้อยไปด้วยกันผมจังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับ ซ้ายไม่ถึงครับอยากถึงต้องเข้ามาแค่แค่ครับเข้ามาแค่แค่จะได้แท่โดนครับเข้ามาแค่แค่คือเข้ามาใกล้ๆครับผมจังหวะนี้ครับ ขยับตามครับผมจังหวะนี้ถีบขวามาครับทางของยูยะ สามกอขยับออกมาครับแข้งซ้ายจากยูยะ เดินเข้าหาครับ สามกอหลบไปก่อนครับผมจังหวะนี้ครับ หาจังหวะเข้าไปซ้ายไม่โดนครับเวียงหมัดครับอืมลูกตามครับเอาเจอหมัดขวาจากยูยะรวมหมัดขวาเข้าใส่จากยูยะครับลูกเมื่อสักครู่นี้สวยนะครับแข้งซ้ายมาก็เวียงหมัดตามทันทีนะครับแหม ดูว่ายูยะจะแก้เกมอย่างไรครับยูยะจะเวียงหมัดแต่สามกอกันได้แล้วศอกซ้ายเข้าไปครับ อ้าวมีล้อเลียนครับล้อเลียนว่าเราใช้ศอกครับแหมก็อนุญาตให้เราใช้ศอกเองนะครับ ถีบขวาครับด้านของยูยะครับ แขบเดินมาครับผมจังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายมาครับเจอแข้งซ้ายโต้คืนจากสามกอครับ โดนนะครับของเขาไม่โดนเราครับขวาเตะพับล่างครับทางด้านของ ยูยะยามาโมโตะ ขยับเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ครับ อยากโจมตีให้โดนต้องเข้ามาแค่แค่ครับเข้ามาแค่แค่จะได้แท่โดนครับผมจังหวะนี้ครับ อย่าขู่ไว้ก่อนครับยูยะเจอแข้งซ้ายครับเจอขวาตัดล่างซ้ายมาขวาไม่โดนครับเอาละครับ ออกได้แต่ต้องออกให้แม่นด้วยนะครับยูยะครับแข้งขวามาครับผมยูยะ แข้งซ้ายสามกอครับซ้ายผ่านตลอดไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวอีกแล้วครับ จังหวะนี้ยูยะครับปักหลักไว้ครับเดินเข้าหาสาดแข้งซ้ายมาครับ สามกอครับ เดินเข้ามาครับ ยูยะว่าพลือครับยูยะเหมือนจะเบาลงครับไม่กล้าเข้าไม่พีพลามแล้วครับยูยะครับ ไม่กล้าเหลาเหลาครับยูยะไม่เหลาเหลาก็ไม่ล้มยาวทั้งยืนครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่าเหลาเหลาแล้วกันผมจังหวะนี้ครับ เก็บเดินมาครับแข้งซ้ายจากสามกอครับแข้งซ้ายโต้คืนจากยูยะ หมัดซ้ายหมัดขวาครับยูยะครับสามกอเดินเข้ามาเฉียงศอกซ้ายครับแม่ แข้งซ้ายครับจากสามกอครับแล้วก็เฉียงศอกซ้ายเข้าใส่จากสามกอครับแม่มีชี้ครับน่าจะมีแต่ครับเอาแล้วครับเจอศอกเฉียงเข้าไปครับแม่พันพรืบไม่ไม่ไรเลยไม่โดนซึกไรเลยเออไม่โดนซึกไรเลยนี่บายบายนี่บายบายนะไม่รู้สึกอะไรเลยสบายสบายครับแม่ดูครับแต่ต้องให้แพทย์สนามเช็คก่อนนะครับว่าอนุญาตต่อหรือเปล่าครับ โอ้เฉียงนี่แปลว่าฟันนะครับ ภาษาใต้วันละหลายคำครับแม่สู้ได้ครับสู้ได้ต่อครับเห็นไหมสู้ได้อืม แม่จะมาสกัดดาวรุ่งได้ผือโชนะยังสกัดดาวรุ่งไม่ได้ครับ จะสกัดดาวรุ่งได้อย่างไรครับดาวกำลังรุ่งนะครับผมจังหวะนี้ครับเข้ามาแข้งขวาครับจากทางของยูยะ สามคอหดแข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายคืนจากยูยะแข้งซ้ายมาแข้งขวาโต้แข้งซ้ายมาหวดแข้งครับวัดพลังแข้งกันเข้าไปครับมาพี่บ้าวไม่พลืออ่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยครับถีบขวาครับ ทางของยูยะ สามกอเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ครับ ว่าพลือครับว่าพลือ ยังไม่ออกครับไม่โชว์ก็ไม่ออกครับทางของยูยะครับสามกอก็ปักหลักไว้ก่อนครับ ตั้งรับจับทางแข้งซ้ายมาซ้ายโต้ครับ หวดกันเข้าไปแข้งใครจะแน่นกว่ากันครับขวาไม่โดนเขาเจอหมัดขวาจากสามกอครับสามกอตามเข้าไปแล้วเฉียงศอกเข้าไปหนึ่งผางจังหวะนี้ครับเข้ามาซ้ายมาจากยูยะ อย่างไงดีครับสามกออืมสองมาเอายูยะใช้ศอกเหมือนกันครับใช้ศอกมาก็ใช้ศอกโต้เอาศอกมาครับแลกศอกกันไปผมจังหวะนี้ครับ อ้าวแหมมีสายหน้าครับมีสายหน้าครับยูยะครับมีสายหน้า อืม แหมให้สัมภาษณ์ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ศอกนะครับยูยะนะครับจะให้เราใช้ศอกอย่างเดียวจะต่อให้เรานะครับ แหมสุดท้ายตัวเองใช้ใช้ศอกเสียเองครับยูยะครับ โอ้แตกที่หัวคิ้วขวาครับ โอ้หน้าเนียนเนียนนี่เนียนเลยครับ เนียนเนียนนี่มันมีเนียนภาษากลางกับเนียนภาษาใต้นะครับ เนียนภาษาใต้แปลว่าพังนะครับโอ้โห เอาละครับดูกันต่อยกที่สามครับผมจังหวะนี้ครับ เนี่ยผู้ชมก็ฟังบอกว่านี่ว่าทำไม แอดช่องนี้แหลงมากเกินครับแหลงมากเกินแหลงไม่หยุดเลยครับแหมพูดมากพูดไม่หยุดเลยครับแหมก็พูดเก่งแล้วครับ แนวทางช่องนี้ครับจังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับแข่งซ้ายครับทางของยูยะ ซ้ายไม่ถึงครับยูยะครับ สามกอยืนไว้ก่อนครับสามกอหลบได้ครับกะระยะครับสามกอครับเตรียมหวดหวดแข้งซ้ายไปครับแม่เกือบยักหงายครับถึงกับเซทลาครับยักหงายคือล้มไปหงายไปทางด้านหลังนะครับ ขวามาครับทางด้านของยูยะ สามกอยืนไว้ก่อนครับมันขวาตรงแถวลำตัวครับเจอศอกขวาศอกซ้ายจากสามกอครับ โอ้ ร้อยนัดครับร้อยนัดครับในวันนี้ครับแอบร้อยรันร้อยนัดผัดเผ็ดสตอกุ้งครับเข่าขวามาครับทางของยูยะ กดไว้ก่อนครับ กดไว้ครับ ดันไว้ครับว่าพลือดีครับ ว่าพลือไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอะไรก็แยกออกมาครับเอาเลือดไหลครับยูยะเลือดไหลเลือดไหลเป็นสายโลหิตเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ แคบเดินหาทางของยูยะครับมีศอกซ้ายจากสามกอครับย้ำแผลแข้งซ้ายสามกอแข้งขวายูยะ เอากันไปคนละหนึ่งแข้งครับผมจังหวะนี้แข้งซ้าย ทางด้านของยูยะ สามกอยืนไว้ก่อนครับศอกซ้ายผางเข้าให้ครับ จากสามกอครับผมจังหวะนี้ทีขวามาครับผมยูยะ คำไว้ก่อนครับคำไว้ก่อนครับว่าพลือครับหมัดไม่โดนครับหลบได้ดีครับสามกอครับ สามกอเข้าไปจะศอกแหมศอกยังไม่ถนัดเท่าไหร่เข่าซ้ายมายูยะเข่าซ้ายยูยะ หลอกไว้ก่อนเข่าขวายูยะ แล้วจะจับเทครับแต่กรรมการบอกไม่ให้เทไม่ให้เทอ่ะไม่ให้เทครับกรรมการครับ แคบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ยับมาแค่แค่ยับมาแค่แค่ฮิตนี่มาแค่แค่ฮิตจะได้ชัดโดนผันนี้นะครับแหมเข้ามาใกล้ๆจะได้เตะโดนครับแข้งซ้ายมาครับหนึ่งสองมาครับยูยะครับจังหวะนี้มัดซ้ายยูยะอัปคัตยูยะ แหมไม่เข้าครับมันติดแขนไปหมดครับอ่ะไล่แขนครับ ไล่แขนมาไล่แขนมาว่าพลือครับไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอะไรก็แยกกันมาครับ มาว่างกันใหม่ที่กลางเวทีครับขยับเดินมาครับจังหวะนี้ ขู่ไว้ก่อนครับยูยะครับสามกอก็แหมจะง้างแข้งครับแข้งซ้ายมาเจอขวาโต้ครับ นี่ครับไม่พลือครับแหมเข้ามาครับหมัดขวาจากยูยะแข้งขวาไม่ถึงดีครับยูยะครับ ยูยะเดินเข้าหาครับแข้งขวายูยะหมัดหนึ่งสองสามสี่ยูยะ สามกอต้อง ปักหลักตั้งรับไว้ก่อนครับแข้งซ้ายครับสามกอเจอซ้ายมาจากยูยะ ยูยะเดินเข้าหาครับจังหวะนี้หมัดขวาจิ้มลำตัวแค่อองเข่าซ้ายครับจากสามกอครับ แหมยูยะบอกไม่พลือแหมแทงมาแค่นั้นไม่พลือไม่จุกครับไม่จุก จังหวะนี้กดไว้ก่อนครับเอาหมดยกครับแหมมั่นใจเหลือเกินครับยูยะแหม ชูมืออย่างมั่นใจครับยูยะอืม อ่ะ ตัดช่วงพักยกไปเลยนะฮะ อดดูเลยครับอดดู ring girl ครับ <laughs> มาดูดีกว่าครับเอาโปวาสลินสนาเตอะเลยครับโอ้ยยกที่สี่ครับ ลุยกันต่อครับจังหวะนี้แข่งซ้ายมาครับทางของยูยะ แก็บเดินเข้าหาคำไว้ก่อนครับคำไว้ครับคำไว้ครับแข่งซ้ายตอนมา แข่งขวาสาดไปครับอืมซ้ายมาครับอืม คนละหนึ่งแข้งครับคนหนึ่งขวาคนหนึ่งซ้ายครับเมื่อสักครู่ครับแข้งขวาสาดมาครับด้านของยูยะ สามกอปักหลักไว้ก่อนครับ แข้งขวาตะบัดไม่โดนครับสามกอเข้าไปใกล้ๆครับ ลองมาตีซ้ายตีซ้ายโต้ครับตีซ้ายมา กดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ อ๋อ อะไรเข้าตาครับมีมีอะไรเข้าตาวาสลินเข้าตาเลยครับ อือฮึ น่าจะวาสลินวาสลินคู่ต่อสู้เข้าตาหรือเปล่าครับ แหมภาพมันตัดนะครับภาพมันตัดเร็วนะครับมองไม่ทันเลยครับแข้งขวาครับ ทางของยูยะ สามกอขยับออกมาก่อนครับ ยูยะเดินตามติดครับ ค่อยๆหาช่องในการเข้าทำครับ แข้งซ้ายสาดไปเจอขวาโต้คืนครับ กอดไว้ก่อนครับ ตีเข่าซ้ายมาครับ อ่ะเปาะแปะเปาะแปะแบบนี้กรรมการแยกมาครับ ยูยะจะเดินเข้าหาครับ เตะพับในไปก่อนครับยูยะแข้งซ้ายสามกอเจอซ้ายโต้มาจากยูยะ ยูยะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับหมัดหนึ่งสองสามแข้งขวาครับหมัดแข้งซ้ายไม่โดนครับแหม ออกหมัดเมื่อสักครู่เขาออกไม่โดนนะครับนี่ครับเข้ามาสามกอเข่าซ้ายดักสวยครับ ตีซ้ายมาซ้ายโต้คืนครับ ให้มาก็คืนทันทีครับแต่จังหวะเปิดแรกที่ ที่เข่าดักไปเมื่อสักครู่สวยนะครับ แคบเดินหาครับท่านของยูยะ สามกอกันไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายมาซ้ายโต้คืนครับ แคบเดินหาครับท่านของยูยะครับ ขำไว้ก่อนครับ เข้ามาหมัดหนึ่งสองสามครับท่านของยูยะ เดินเข้าหาครับแข้งซ้าย กดแข้งซ้ายไม่โดนครับแล้วจะเวียงหมัดครับสามกอเวียงหมัดขวามาครับยูยะหมัดขวาไม่โดนครับแข้งมาก็แข้งโต้ครับเอาแล้วครับ โอ้ถึงกับยิ้มเลยครับบอกพี่บ่าวนี่ชกร้อยเกินครับพี่บ่าวนี่ชกร้อยเกิน นะครับ เขียบเดินมาครับแข้งขวา ยูยะเดินตามติดครับ สามกอปากหลักเข้าไปก่อนครับ เข้ามาครับแม่จะกระโดดเตะสองชั้นนะครับแต่มันไม่โดนดีครับแม่อยู่ไกลไปหน่อยครับแข้งซ้ายสามกอเปิดไปครับ เขียบเดินหาจังหวะนี้ครับ จิ้มท้องมาครับทางของยูยะ เข่าซ้ายศอกซ้ายครับสามกอครับแม่ยูยะถึงกับใส่หมวกกันน็อกกันเลยทีเดียวครับยกการมาบังสมิธเลยครับยูยะครับถีบขวาดักไว้ก่อนครับด้านของสามกอครับหมดยกครับ โอ้ อ้าวแผลเปิดนะครับแผลเปิดครับจังหวะนี้อ้าวขอบคุณครับ โอ้นึกว่าตากล้องจะไม่ให้ดูลิงเกิลเสียแล้วนะครับอ่าแต่ให้ดูแค่แป๊บเดียวเองครับขอบคุณมากครับแหม่ มาดูยกสุดท้ายครับชกกันห้ายกนะครับ ยกสุดท้ายนี้จะเป็นพันพลือครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเปิดมายกสุดท้ายครับ ยูยะหาช่องในการเดินเข้าหาครับขู่ไว้ก่อนครับเย็บขู่ครับแข้งขวาเตะไปแข้งขวาเตะพับในเจอแข้งซ้ายสามกอครับแหม่เกือบลื่นครับเกือบราดครับเกือบราด เก็บเดินเข้าหาครับแปะแปะไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนครับซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาสามซ้ายครับเจอแข้งซ้ายคืนจากสามกอครับ แก็บเดินเข้าหาครับเดินของยูยะครับแข้งซ้ายมาครับยูยะ ถีบออกไปครับสามกอสร้างระยะแข้งซ้ายยูยะ แข้งซ้ายครับแข้งขวามาครับติดการหมดครับหัวแข้งซ้ายสามกอแข้งซ้ายสามกอครับแข้งซ้ายอีกทีสามกอครับ จังหวะนี้ ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้กรรมการแย่งมา แข้งซ้ายครับสามกอครับหมัดขวาซ้ายทางของยูยะ แข้งไปเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับยูยะ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับหัวแข้งซ้ายหนึ่งผางจากสามกอครับ ยูยะนี่โดนแข้งเข้าโต้ทันทีนะครับ ไม่ยอมปล่อยให้โดนอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ถีบขวาหน้าไปครับสามกอครับ เข่าขวามาครับทางของยูยะเข่าขวายูยะเข่าขวาสามกอ กรรมการแยกออกมาครับ ก็เริ่มผ่อนผ่อนเครื่องกันแล้วนะครับไม่เร่งเครื่องกันแล้วนะครับจังหวะนี้ครับ นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเร่งแล้วครับถ้าเกิดว่ามั่นใจนะครับ แขบเดินหาครับทางของยูยะแข้งซ้ายสามกอครับ ยูยะหาช่องในการเข้าทำอยู่ครับ หมัดขวาครับยูยะ ศอกขวาสามกอล็อกไว้ก่อนครับเข่าขวายูยะ อ่ะตีเข่าเปาะแปะเปาะแปะไปก่อนนะครับ ยังไม่หนักแน่นเท่าไหร่ครับ อ่านะครับตอนนี้ต้องลุ้นให้ท่านสามกอนี้ยืนให้ครบห้ายกก่อนนะครับ จังหวะนี้ครับเหมือนจะหมดแรงแล้วหรือเปล่าครับศอกซ้ายครับแต่ยังมีพิษสงอยู่นะครับ ยังมีพิษสงอยู่ศอกขวามาครับทางด้านของยูยะสามกอเข้าไปล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ไม่ให้ขยับนะครับ แยกออกมาครับว่ากันใหม่ครับ แขบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายหวดไปครับแข้งขวาโต้มา แข้งซ้ายหวดไปครับซ้ายโต้มาครับ จังหวะนี้เข้ามาประชิดตัวครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายแต่ตีเปาะตีแปะครับตีเปาะตีแปะกรรมการเลยแยกออกมาครับแข้งซ้ายสามกอครับหมัดขวานี้คล่อมไปครับยูยะ ล็อกไว้เลยครับล็อกไว้ล็อกไว้ให้เหนียวล็อกไว้ให้แน่นครับ กรรมการก็ขยันแยกเหลือเกินครับ แยกออกมาแล้วว่ากันใหม่ครับขยับเดินหาครับแข้งซ้ายมาครับทางด้านของสามกอครับผลักออกไปก่อนครับจะหัวแต่หมดยกพอดีครับโอ้โห อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้และแหล่งทองแดงแปลงให้ฟังครับ มาดูผลการชูมืออย่างเป็นทางการครับ นี่ทางยูยะเขาก็มั่นใจเลยนะครับว่าเขาชนะแน่นอนนะครับ โอ้นี่ครับคะแนนแรกไปที่ยูยะนะครับ ดูครับ จะออกมาเป็นอย่างไรครับ เป็นสามกอครับชนะหนึ่งต่อสองเสียงครับหรือสองต่อหนึ่งเสียงนั่นแหละครับโอ้เป็นฝ่ายชนะครับเป็น split decision นะครับ โอ้น่าจะเป็นช่วงสามยกแรกหรือเปล่าครับ เอาละครับนี่คือหนึ่งในไฟที่น่าจดจำครับไฟช่วงบั้นปลายชีวิตของชีวิตในการเป็นนักมวยครับของสามกอเกียรติมนเทพนะครับ อ่าโกเมนาไซโกเมนาไซนะแปลว่าขอโทษนะครับแปลภาษาญี่ปุ่นผมก็ได้เป็นบางคำนะครับ นี่ครับแล้วก็สุภาพบุรุษนักมวยไทยของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับ